สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่นาก็จะมาทำอ่า ปกนะคะ ปกคลิปง่ายๆนะสำหรับแอปที่มันมีสำเร็จรูปแล้วในมือถือเนาะ มีน้องๆบางคนถามพี่นาเข้ามาว่า เออ พี่นาทำปกคลิปยังไงสวยจังนะ ก็ไม่ยากอะเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องไปใช้ Photoshop แล้วเนาะ แต่ก่อนพี่นาใช้ Photoshop มันวุ่นวายมากเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเอ่อเยอะแยะนะคะ รายละเอียดมันเยอะ แต่ตอนนี้เขามีแบบว่าแอปสำเร็จรูปมาเลยนะ เดี๋ยวพี่นาจะทำแบบว่าง่ายๆให้ดูนะคะ อันเนี้ยพี่นาก็จะใช้ตัวนี้เลยอ่าโปรแกรมสำเร็จรูปก็คือ PhotoGrid เนาะ พี่นาชอบมากๆเลยค่ะ เนี่ยพี่นาก็ใช้แบบนี้นะ เดี๋ยวเอา เอาง่ายๆที่พี่นาชอบใช้ในเอ่อทั่วๆไปอยู่เลยนะ ก็เนี่ย เปิดตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ฟรีนะคะ เลือกมาสองภาพนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่นาจะเอา ภาพอะไรเอ่ยที่มันสวยๆหน่อยเนาะ อือฮึอือฮึ อ่ะ พี่นาจะเลือกภาพพี่นานะคะ กับอ่า กับไข่นกกระทาแล้วกัน <laughs> อ่า เลือกสองภาพนะ คลิกแบบนี้นะคะ องุ่นไม่เอา องุ่นมา สองภาพแล้วก็กดถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ พี่นาจะใช้ง่ายๆเลยนะ ถัดไปนะ พอมาเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหม พอเรียกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บ พี่นาก็ไปที่อัตราส่วนเนาะ อ่า YouTube ของเราอัตราส่วนจะอยู่ที่ สิบหกต่อเก้านะ ถ้าไม่ใช่เป็น อ่า เป็นช็อตนะคะ ไม่ใช่เป็นคลิปสั้นนะ สิบหกต่อเก้านะคะ คลิกเข้าไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เลื่อนมันให้มันเล็กลงหน่อยเนี่ย เนี่ยแล้วแต่เราเลย จะหันเหไปทางไหนก็ได้นะ เนี่ย จะหันเหไปตรงไหนก็ได้นะคะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ สำหรับลายน้ำที่ขึ้นนี่นะ สำหรับการแบบว่าคลิกลายน้ำไม่หายไปของพี่นาง่ายๆเลยนะเนี่ย เห็นไหมเห็นมีลายน้ำขึ้นไหมคะ เดี๋ยวพี่นาจะคลิกให้ดู อึ๊บ เนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อึ๊บ อันนี้ตัวลายน้ำใช่ไหมเนี่ย เนี่ย อ่า พี่นาก็จะคลิกกด กดไปหนึ่งทีแล้วก็กดว่าใช่ อ่า ก็จะหายไปนะคะ ถ้าก็ขึ้นใหม่ก็จะทำไปหรือว่า อ่า อาจจะมีการเสียรายเดือนรายปีอะไรประมาณนี้ แต่พี่นาแบบว่า เออ บางทีก็ปล่อยเข้าไปให้เขาขึ้น บางทีก็นึกขึ้นได้ก็เอาออกนะ อือฮึ อ่ะ อ่ะ ให้มันน้อยลงหน่อยนะคะ ไข่ มันใหญ่ไปนะ อ่ะ รูปพี่นาก็จัดให้มันได้รูป รูปแบบนี้นะ อือฮึ อีทีนี้เรามาดูภาพพื้นหลังนะคะ พื้นหลังนะคะ พื้นหลัง พื้นหลังเราก็คลิกไปที่นี่เลย พื้นหลังนะคะ เนี่ย พื้นหลัง พื้นหลัง สมมุติว่าพื้นหลังของพี่นามันเป็นรูป รูปต้นไม้อยู่ใช่ไหมอะ พี่นาไม่เอา นะสมมุติเราจะไปเลือกอ่าพื้นหลังที่เป็นรูปภาพ เราก็คลิกไปที่รูปภาพนี่นะคะ อันนี้มันเป็นภาพนี้อยู่เราไม่เอาเราก็ไปเลือกอันอื่นเนี่ยจะเลือกอันไหนก็ได้คลิกแล้วก็ตัดต่อมาเป็นอ่า ภาพข้างหลังอ่ะสมมุติพี่นาเอาภาพนี้นะภาพ อ่าภาพน้ำปุ๊บเนี่ยเอาแค่ไหนก็ได้ตัดนะ เนี่ยเขามีครอบแล้วก็ครอบลงมานะข้างหลังมันก็จะเป็นน้ำแต่นี่มันไม่สวยใช่ไหมสมมุติมันไม่สวยเราก็เลือกใหม่ไปที่พื้นหลังนะคะ แล้วก็ไปที่สีนะคะเนี่ยหรือจะเป็น จะเป็นแบบนี้นะเขากำหนดมาให้เลยพี่นาจะชอบใช้ของ InShot นะคะอันนี้ที่พี่นาทำเนี่ยพี่นาทำปกจาก InShot นะคะ จาก PhotoGrid แล้วก็ร่วมด้วยกับอ่าคลิปเป็นอ่าของ InShot นะคะแต่อันนี้เป็น PhotoGrid เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงเอามาพูดรวมกันเนาะ อืมพี่นาไม่ได้ใช้ KineMaster นะคะนี่ไปที่นี่นะสีเลือกสีนะคะเนี่ยจะเอาสีอะไรก็ได้เป็นพื้นหลังสมมติพี่นาชอบสีพี่นาเป็นคนที่ชอบสีออกส้มๆนะคะเนี่ยคลิก นะข้างหลังเป็นสีส้มแล้วนะสีอะไรก็ได้หมดเลยเนี่ยสีเขียวสีอะไรสีอะไรหมดเลยนะ ง่ายมากเลยนะโปรแกรมสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ เอาสมมุติรูปอ่ะอ่ะได้แล้วสมมติพี่นาภาพนี้นะคะ เดี๋ยวคลิกผิด <laughs> สมมุติพี่นาภาพนี้อ่ะรูปพี่นามันจะมันจะอ่าดูสูงไปแล้วก็คลิกที่ตัวเขาแล้วก็ครอบนะคะ ตัดสักหน่อยนึงมันยาวไปนะเอาแค่พอดีตัวนะคะ นี่ปึ๊บหนึ่งข้างบนมันสูงไปใช่ไหมเอาแค่นี้พอ เอาพอสวยงามอ่ะก็นี่นะ คลิกตัวนี้เลยคลิกถูกตัวนี้นะปึ๊บ เนี่ยนะเนี่ยแล้วก็มาเลื่อนใหม่เนี่ย นะ เดี๋ยวมันจะมีหลายขั้นตอนเนาะเดี๋ยวพี่นาจะสอนตรงนี้ก่อน เอ่อ นี่ นะตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะก็สมมติอ่ะสมมติพี่นาเลือกแบบนี้นะคะโอเค พอแล้วเดี๋ยวไปใส่ไปใส่ตัวหนังสือกันนะคะ สมมุติพี่นาเลือกอย่างนี้ใช่ไหมกดโอเคเลยค่ะกดบันทึกแล้วปุ๊บ กดบันทึก เรียบร้อยสำหรับโปรแกรมนี้ใช่ไหมคะ ไปไปใส่ตัวหนังสือกันค่ะออกจากโปรแกรมนี้ไป อันนี้ทิ้งไปไม่เอาแล้วไปใส่ตัวหนังสือพอไปใส่ตัวหนังสือพี่นาก็จะมีอีกอ่ามีอีกอ่าโปรแกรมหนึ่งพี่นาใช้โปรแกรมโปรแกรมว่า พูดผิดเป็นปากิมเดี๋ยวก็หิวปากิมซะหรอก อันนี้ใช้โปรแกรมพิมพ์บนภาพ สองจุดหนึ่ง นะคะพี่นาใช้นี้ก็เรียกออกจาก เรียกจากเครื่องนะคะ อ่าเฉพาะครั้งนี้ ไอ้รูปที่เราทำตะกี้เนี่ยภาพล่าสุดจิกออกมานะคะ ปึ๊บ นี่ภาพล่าสุดใช่ไหมคะ อันนี้ก็อ่าให้มันเข้าที่เข้าทางอันนี้เราเราตั้งอ่า กรอบที่เราจะใช้เท่าไหร่แล้วนะ เรากำหนดไว้แล้วนะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตกลง ตกลงนะคะ เอาละอ่ะทีนี้เราจะมาทำอ่าตัวหนังสือบนภาพกันนะคะ นี่เลยนะ เพิ่มรูปภาพนะ เพิ่มเพิ่มข้อความนะ เพิ่มข้อความ สมมุติว่าพี่นาจะใช้คำว่าบ้านสวนฟาร์มนะคะ ก็นี่นะ คลิกไปข้างบนเห็นไหมเห็นว่าพิมพ์ที่นี่นะคะ พิมพ์เลยนะบ้านสวนฟาร์มนะคะ พี่นาจะพิมพ์ง่ายๆ ส่วนปกคลิปดารามันก็จะมีไปอีกนะที่พี่นาทำนะ ของดาราก็ค่อนข้างที่จะยากไปกว่านี้นะ มันจะอีกเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่พี่นาใช้อยู่นะคะ เดี๋ยวนะ ใช้ตัวไหนดีเอ่ย อ่ะพี่นาใช้ตัวนี้บ้านสวนฟาร์มนะคะ อ่ะพี่นาใช้บ้านสวนฟาร์มตัวนี้นะคะ อ่ะตัวอักษรสมมุติว่า อ่า เพื่อนๆไม่อยากใช้สีขาวนะ ไปเปลี่ยนเป็นสีอื่น อ่ะสมมติสมมติพี่นาใช้สีแดง พี่นาพูดไวไปไหมเหมือนลิ้นจะรัวนะ อ่ะสีขอบนะ สีขอบพี่นาใช้ขาวเนี่ย เรากำหนดได้เลยนะ จะเอาสีอะไรก็ได้หมดเลยนะ อ่ะสมมติใส่ขอบแล้วก็บอกว่ามีขอบเนี่ย มันก็จะเป็นหนีขึ้นมานะฮะ เนี่ย อันเนี้ยมันก็จะเหได้หันได้ไปทางไหนได้หมดเลยนะ แล้วแต่ใจเราเลยนะคะ อันนี้ใครใครได้แล้วก็ผ่านเนาะ อ่า พี่นาก็คือมาแบบว่าแบ่งปันสำหรับเอ่อน้องๆที่ยังทำไม่เป็นอะไรประมาณนี้ที่มาถามพี่นาเนาะ ถามจนพี่นาลืมแล้วเนี่ยว่าจะทำทำก็ไม่มีเวลาสักที นี่นะคะ เนี่ยเอาขึ้นมาอย่างนี้นะเนี่ย แล้วแต่เลยค่ะจะวางอย่างไงก็ได้นะ อ่ะสมมุติพี่นาวางไว้ตรงนี้อ่ะ วางทับ เวลาเราวางเราต้องดูความสวยงาม อ่ะ อันนี้หน้าเราอยู่งี้ อย่าเราอย่าไปทับหน้าตัวเองเลย เอาขึ้นไปหน่อยเนาะ เออ ประมาณนี้ อ่า บ้านสวนฟาร์มอยู่บน อยู่บนศีรษะพี่นาเลย อ่ะ บ้านสวนฟาร์มนะ พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็ไปเลือก เลือกโน่นนี่นั่นก็ไปที่นี่เลย ไปที่นี่นะคะ ไปที่ อ่า เลือกสติกเกอร์จะมาใส่เนี่ย เห็นไหมฮะ เขามีให้เราเลือกเยอะเลยนะ โปรแกรมนี้เนาะ อ่า นี่ เต็มเลย นี่ อ่า สมมติพี่นาชอบ ชอบในตัวนี้นะ ปึ๊บ อืม คลิกเข้าไปมีให้เราเลือกเยอะเลย อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้เลือกเลยวิ่งมาแล้ว ปึ๊บ อ่ะ ลบออกก่อนนะคะ ลบออกก่อน อันนี้ อันนี้โปรแกรมนี้อยู่ใน อ่า เอ่อ อยู่ในแอปพิมพ์บนภาพนะคะ เขาจะมีให้เลือกเยอะเลยเนี่ย เนี่ย อ่ะ เนี่ย มีอะไร มี มีไอคอนอะไรน่ารักน่ารัก อ่ะ เนี่ย อ่ะ ตอนนั้นพี่นาทำ ทำ อ่า เกี่ยวกับ อ่า ดาราก็จะมีหัวใจให้พี่นาเลือกเยอะเลยเห็นไหม อ่า แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ สัตว์น่ารักน่ารักนะ รูปอะไร รูปหน้าอะไรน่ารัก อ้าว มาอีกแล้วหมูมาก็ยังไม่มา ยังไม่มา เนี่ย อ่ะ แต่พี่นาชอบตัวนี้นะคะ เนี่ย ที่พี่นาทำเกี่ยวกับดารา พี่นาก็จะชอบเข้ามาตรงนี้นะ เนี่ย เนี่ยเขามีอะไรให้เลือกเยอะแยะเลย ไม่ต้องไปเหนื่อยไปยากเหมือนสมัยก่อนนะ อันนี้เป็นโปรแกรมสำเร็จ เป็นแอปสำเร็จรูปเนาะ มันง่ายมากเลย อันนี้ อันนี้พี่นาบ้านสวนฟาร์มใช่ไหม มันก็จะเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงใช่ไหม พี่นาก็เข้าไปนี่เลย เอ๊ะ มีสัตว์อะไรบ้างเอ่ย สมมุตินะคะ พี่นาก็นำมาเลยนะคะ อ่ะ พี่นานำเจ้าแกะนี่มาแล้วกัน มันคล้ายๆแพะพี่นา เนาะ มันคล้ายๆแพะพี่นา อันนี้เหมือนแพะเลยอ่ะ ใช่แพะไหมเอ่ยตัวนี้นะเอาแพะแล้วกันเอาตัวนี้สมมุติว่าเป็นแพะนะเนี่ย คล้ายๆแพะเนาะเนี่ยก็เรียกมาใส่ได้เลยนะเนี่ยแพะนะคะ อ่าไปอีก ไปอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ นี่มีเป็ดด้วยนะ มีเป็ดมีกระต่ายด้วยอาบ้านพี่นามีกระต่ายด้วยนะพี่นาเอากระต่ายมาใส่เนี่ยเนี่ยค่ะอันนี้คือเอ่อมันเป็นลูกเล่นแบบว่าน่ารักน่ารักนะเราสามารถจับเรียงได้ตามใจเราเลยนะคะแบบนี้นะ เนี่ยพี่นาแบบว่าสมมุติขึ้นมานะคะแต่จริงๆแล้วมัน ระยะเวลาในการทำนะพี่นาคิดเยอะนะคิดนาน เอ่อเรียบเรียงนานกว่าจะออกมาเป็นปกสักอันเนี่ยพี่นาเป็นคนค่อนข้างที่จะพิถีพิถันนะคะอ่ะสมมุติเอาแค่นี้นะอ่ะบ้านสวนฟาร์มอ่ะ เติมมาอีกหน่อยวาไรตี้เนาะอ่ะ วาไรตี้ใช้ภาษาไทยแล้วกัน วาไรตี้ อือหือ ปั๊บอ่าค่ะเนี่ยอ่าตัวในเรื่องของตัวอักษรนะสมมุติว่า เนี่ยเลื่อนมาเนี่ยจะสีอะไรเนี่ยมันมีหมดเลยนะ สีสีหนึ่งนะที่พี่นาชอบใช้คือพี่นาชอบใช้สีออกส้มๆเนาะเนี่ย ส้มอีกแล้วนะแล้วก็สีขอบพี่นาก็จะชอบใช้สีขาวแต่สำหรับใครมันมันมีหลายอย่างมากเลยนะอ่ะแบบว่าโดนๆที่แบบเขาชอบใช้กันเขาก็บางคนเขาก็ชอบไปที่จะเป็นอ่ะสีสีดำอ่ะอันนี้แดงนะคะ สีขอบเอาเป็นสีดำอ่ะเนี่ยเนี่ยได้หมดเลยนะคะเนี่ยได้หมดเลยนะ แต่สำหรับพี่นาพี่นาชอบชอบแบบว่าอะไรที่มันค่อนข้างหวานหวานแหววหน่อยนะ ชอบแบบเนี้ยพี่อ่ะเออ วาไรตี้นะ อือหือ เนี่ยนะคะพี่นาสมมุติให้ดูนะ ว่าพี่นาเลือกอย่างนี้นะก็เป็นวาไรตี้อ่ะ อือหือ เห็นไหมบ้านสวนฟาร์มวาไรตี้นะมันมันอาจจะอันนี้พี่นาสมมุติขึ้นมานะว่าให้น้องๆดูว่าพี่ๆน้องๆดูว่าพี่นาเรียกตัวการ์ตูนมาแบบนี้นะแต่จริงๆมันมันมีรายละเอียดมากกว่านี้มันต้องใช้หัวแบบว่านั่งคิดว่าอันไหนสวยนะคะ อ่ะเอาหัวใจมาดีกว่า ปึ๊บ อืมขอขอฟุ้งฟุ้งฟิ้งฟิ้งมั่งนะมันดูมืดมืดไปหมดใช่ไหมอืม มันดูมืดมืดไปเนาะอ่าพี่นาก็ชอบใช้ตัวนี้เลย ปิ้งอ่าพี่นาชอบตัวนี้มากเลยนะเป็นดาวปิ้งเนี่ยเออ เนี่ยอ่าอย่างเงี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะเนี่ย ประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นไหมอ่าพอเสร็จเรียบร้อยนะก็บันทึกตรงที่นี่เห็นปะเห็นเป็นแผ่นดิสไหมฮะเนี่ยเอ้ยบันทึก เออบันทึกแล้วนะคะเนี่ยอ่าบันทึกแล้วนะเราก็ไปใส่ได้เลยค่ะเนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นนะคะการทำหน้าปกของพี่นาเนาะ อือหือ หน้าปกง่ายๆเลยนะคะ จ้ะ ก็คลิปนี้ก็ยาวพอประมาณเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่นาก็จะมาทำอีกแอปหนึ่งนะที่เป็นการแบบว่าตัดเอาเฉพาะตัวลอยๆออกมา แล้วเอามาแบบว่าประกบกันอย่างก็แบบว่าอ่าอีกคนนึงอยู่อีกข้าง อีกคนอยู่อีกข้างทำยังไงจะให้เขากอดกันได้อะไรประมาณนั้น เราก็จับมาจับมาแบบว่าใกล้ๆกันอะไรประมาณนั้นเนาะจ้าก็ขอขอบคุณนะพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมเนาะสวัสดีค่ะ